กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปืน เมื่อพูดถึงปืนนะครับ ใครหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นอาวุธที่สามารถฆ่าชีวิตคนได้ หรือว่าสามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้นะครับ เช่น เราอยากได้อะไรมาไว้ป้องกันบ้านเราจากพวกมิจฉาชีพต่างๆ ระบบรักษาความปลอดภัยเหรอ กล้องวงจรปิดเหรอ หรือว่าเลี้ยงน้องหมาตัวโตๆเอาไว้ และก็อีกตัวเลือกนะครับอาจจะเป็นปืนสักกระบอก และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับปืนแปลกๆที่มีอยู่บนโลกกัน จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย เย้ อันดับ ห้า
Welcome to finally Battlefield one. The fu- Let's see how it shoots. Oh, little pew. Little tiny. What the hell is this thing?
ก็เริ่มจากกระบอกเล็กๆกันก่อนนะครับ ปืนกระบอกนี้ผมก็รู้จักครั้งแรกในเกม Battlefield หนึ่ง นะครับ ก็ตามคลิปที่ได้ดูกันอยู่นี่แหละ และผมก็คิดว่า เฮ้ย มันจะมีจริงๆเหรอ ไอ้ปืนกระบอกเล็กกระจิ๋วหลิวเดียวเนี่ย ผมก็เลยค้นหาข้อมูลดูนะครับ ปรากฏว่ามันมีอยู่จริงนะครับ ปืนกระบอกนี้ชื่อปืนว่า Colibri นะครับ กระบอกนี้เป็นปืนที่มีจริงในประวัติศาสตร์ โดยมันได้ผลิตครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โดยบริษัท Austrian Watchmaker เป็นอาวุธสำหรับป้องกันตัวเอง และก็สามารถเก็บลงกล่องขนาดเล็กได้ ปืนดังกล่าวเป็นปืนพกมีขนาด สองจุดเจ็ด มม บรรจุกระสุนได้ เจ็ด นัด มีการใช้งานเหมือนปืนพกปกติทั่วไปทุกประการ อืม ดูแค่ท่าจับในเกมก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันน่าจะยิงลำบากแน่ๆ
Shoot. Uh,
Screw this.
ปิ้วปิ้วปิ้ว
listen, it's all we can afford.
What the fuck?
It's all we can afford right. Don't throw the magazine!
This won't even hurt anyone.
อันดับ สี่ เอส เค เอส Rifle สไตล์โซเวียต หลายคนเห็นปืนนี้แล้วนะครับ อาจจะพูดว่า อืม พี่ครับ มันแปลกตรงไหนเนี่ย ใช่นะครับ ปืนกระบอกนี้มันก็ไม่ได้แปลกแต่อย่างใด นอกจากว่าจะมีคนอุตริเอามันมารวมร่างฟิวชั่นกันทั้งหมด หก กระบอก จนมันกลายเป็นปืน Gatling สไตล์ ดี ไอ วาย เจ้าปืนตัวนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วย Norinco เอส เค เอส Rifle ขนาดกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า บรรจุ ยี่สิบ นัดต่อแมกกาซีน ซึ่งถ้าเอามันมาคูณ หก แล้วนะครับ ก็จะมีกระสุนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด คุณเพียงแค่เปิดไกเอาไว้ ก่อนที่จะหมุนมันไปเรื่อยๆ จนกระสุนหมด ซึ่งมันก็มีการประมาณราคาเอาไว้ด้วยนะครับ ก็สักประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ว่าแต่ใครจะซื้อมายิงเล่นเหรอเนี่ย อันดับสาม ปืนลูกโม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตามข้อมูลจาก Guinness World Record ก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่ประเทศโปแลนด์มีนามว่า ริชาร์ด โทบิส ซึ่งเขามีความฝันที่จะสร้างปืนขึ้นมาสักกระบอก แต่ถ้าสร้างแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ออกจะธรรมดาเกินไป เขาจึงเอาเรมิงตันมาเป็นต้นแบบนะครับ และก็ขยายขนาดของมันให้ใหญ่ขึ้น วงเล็บว่าใหญ่มากนะครับ มาซะจนถือยิงด้วยมือเปล่าไม่ได้แน่นอน ก็อาจจะได้นะครับ ถ้าให้เดอะฮักมาถือยิงเอา เขาใช้เวลาสร้างประมาณ สองพันห้าร้อย ชั่วโมง ปืนพก อืม ไม่ใช่ปืนพกแล้วนะครับ แบบนี้ต้องเรียกว่าปืนแบกนะครับ ปืนแบกกระบอกนี้นะครับ ก็มีกระสุนขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัม หรือว่า สี่จุดแปด ออนซ์ และก็มีความแม่นยำสูงถึง ห้าสิบ เมตรอีกด้วย อืม ว่าแต่มันจะเอาไป ป้องกันตัวได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย อันดับสอง เก้าห้าศูนย์ เจ ดี เจ Night Rifle จุดเก้าห้าศูนย์ เจ ดี เจ นะครับ ก็ไม่ใช่ชื่อปืน แต่เป็นชื่อของหัวกระสุนขนาดใหญ่ที่ออกแบบโดย เจ ดี Jones จากบริษัท เอส เอส เค Industry ผู้ผลิตปืนในอเมริกา โดยกระสุนชนิดนี้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นกระสุนไรเฟิลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือ ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสิบ มม ตัวกระสุนมีน้ำหนักมากถึง สองร้อยสามสิบ กรัม ซึ่งถ้าเทียบกับกระสุนปืนพกอย่างจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับ กระสุนแมกนัมเนี่ยก็มีน้ำหนักเพียง เก้าจุดหนึ่ง กรัมเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดที่มโหฬารมาก ส่วนปืนที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นปืนของบริษัท National Firearm Act Model หนึ่งเก้าหกแปด เอามาทำการขยายลำกล้องนะครับ และก็ทำโครงปืนเพื่อใช้กับกระสุนขนาดใหญ่จุดเก้าห้าศูนย์ เจ ดี เจ อันนี้นี่เอง แล้วปืนกระบอกนี้นะครับ ก็มีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ กิโลกรัมอีกด้วย ความเร็วของหัวกระสุนวัดจากปากลำกล้องก็ประมาณ สองพันสองร้อย ฟุตต่อวินาที มีแรงปะทะ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า ฟุตปอนด์ หรือเทียบได้กับการถูกรถยนต์หนักกว่า หนึ่งจุดสาม ตัน วิ่งเข้าชนที่ความเร็ว สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพลังงานมากเป็น สาม เท่าของจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี มันแรงขนาดนี้แล้วนะครับ คิดว่าแรงถีบมันจะขนาดไหน อืม ผมไม่กล้ายิงเลยทีเดียว ยิงเนี่ยมีมีกระดูกหักมีไหลหลุดแน่นอน
Yeah! Yeah, baby! Woohoo! I don't think I was ready for that.
อันดับหนึ่ง พันกัน ก็ไม่ใช่เชือกพันกันนะครับ แต่มันเป็นชื่อของปืน ซึ่งปืนยาวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ยิงจากเรือท้องแบน ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าพันนะครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ยิงนกน้ำได้ทีละเป็นฝูงในคราวเดียว จากประวัติศาสตร์เท่าที่มีการระบุเอาไว้ สถิติที่มากที่สุดคือยิงนัดเดียวได้นกถึง เก้าสิบ ตัว ปืนนี้เป็นที่นิยมใช้มากในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลำกล้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สอง นิ้ว แต่ละนัดจะยิงด้วยลูกกระสุนน้ำหนักมากกว่า หนึ่ง ปอนด์ โดยปกติจะนิยมใช้เป็นปืนในกีฬาล่าสัตว์ โดยมักจะติดปืนเอาไว้กับเรือท้องแบน แล้วมือปืนก็จะค่อยๆพายเรือเข้าไปหาเป้าหมาย ก่อนที่จะเล็งข้ามผืนน้ำไป เพราะมีการทำลายล้างรุนแรงนะครับ ถึงขั้นยิงนกได้ทีละเป็นฝูงเนี่ย ก็มันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับ หลายรัฐในอเมริกาจึงออกกฎหมายว่าห้ามใช้ปืนนี้ในช่วงกลางทศวรรษที่ สิบเก้า แต่ในสหราชอาณาจักรนะครับ ก็ยังพบเห็นการใช้ปืนนี้ได้อยู่บ้าง แบบนี้จะแบกยิงได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้นะครับ
Here goes.
ก็จบไปแล้วนะครับ แหมท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้กระบอกไหนเอาไว้ประดับฝาบ้านหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เย่วู้ฮู้